ເຈົ້າ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບ ມື້ນີ້ຢູ່ທີ່ SoulyFarm ຂໍອະນຸຍາດນຳພາທ່ານຜູ້ຊົມ ມາແລກປ່ຽນປະສົບການເນາະ ກ່ຽວກັບການກ້າເມັດຢາງພາລາ ກ້າແກ່ນຢາງພາລາເນາະ ເມັດຫຼືວ່າເມລັດຫຼືວ່າແກ່ນ ຫຼືວ່າໃນເນາະ ບ້ານເຮົາເອີ້ນໄດ້ຫຼາຍຢ່າງ ອັນນີ້ຖືວ່າເຮົາຈະມາລົງອ່າງ ເຈົ້າ ອັນນີ້ແມ່ນເຮົາກຽມກ້າເມັດຢາງພາລາເພື່ອຈະທຳ budding ເນາະ ເພື່ອຈະທຳ budding budding ก็คือเราจะเอาเม็ดมาเอาเม็ดมากาแล้วจึงเอาไปลงถุงดำเนาะ ข้อดีของ budding เนาะก็คือฮากมันจะหลาย มีระบบฮากแก้ว อันนี้มันฮากแก้วฮากแก้วฮากแหนง แล้วเราจะเอาลงไปลงถุงเลยแบบนี้เนาะ นะฮะเขาจะบ่ขาดเนาะ หลังจากอยู่ในถุงดำแล้วเราจึงหาตาสายพันธุ์ที่เราต้องการมาติดใส่เนาะ วิธีการก้าก็เกี่ยมพื้นที่ เกี่ยมพื้นที่ที่เราจะเอาเม็ดยางลง ถ้าเราเอาเรียงเม็ดเนาะ โดยความ โดยความทางนี้ลงเนาะ เห็นอยู่บ่ นี่เอาทางทางมีร่องนี่ลงเนาะ เอาทางกลมๆนี่ขึ้น มันจะเห็นให้ยางของเราขึ้นมางาม นี่แม่นหมดได้ปลุปโลออกมาเนาะ มันจะเรียงตัวกันงามเนาะ หากแก้วจะบ่คด ถ้าเราหว่านเลยแล้วมันปีนไปปีนมานี่หากมันจะคดเนาะ อันนี้ข้าพเจ้าก็ได้เก็บไปรอบหนึ่งละ อ่า เวลาเราเก็บขึ้นมานี่ก็มันจะซูนเรา มันก็เห็นให้มันปิ่นเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังนะพวกนี้มันน่าจะออก เพราะว่าอัตราการงอกก็บ่แม่นจะร้อยเนาะ สุดแต่ว่าเราเราคัดอย่างดีมันก็ยังมีอัตราการเสียหายอยู่เนาะ มันเราจ้างก็เจ้าเก็บให้อยู่สวนพุ่น แล้วเราก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเก็บได้จักมื้อเนาะ แต่เราก็มา อันนี้ก็ถือว่าออกหลายเนาะล้วนนี่ครับเจ้าเฮ็ดนี่นี่ถือว่าได้ผลดีละระดับร้อยเนาะ สำนี้ก็ถือว่าระดับร้อยปลายเนาะ หลังจากเราปรับดินแล้วเนาะ หลังจากเราปรับดินแล้วแล้วเราก็จะเอาเม็ดมาเรียง เรียงก็ได้เพียนแน่แล้วเนาะ เพื่อให้ เพื่อให้ได้ได้อย่างที่งาม เม็ดยางได้ต้นกล้าที่งามเนาะ ครับเจ้าจะถอดให้เบิ่งเนาะ นี่ อันนี้ต้นเดียวเลยเนาะ ฮากเต็มเลย นี่ฮากแก้ว หลังจากเราเลี้ยงแล้วเนาะ เราปรับดินแล้วเราก็เม็ดมาเลี้ยง เลี้ยงแล้วเราก็จะเอาขี้แกบมาปก หรือว่าใครมีขุยมะพร้าวก็ใช้ขุยมะพร้าวก็จะยิ่งดีกว่าอีกเนาะ แต่ถ้าบ่มีก็ใช้แกบก็ได้เนาะ นี่ครับเจ้าก็ใช้แกบก็ถือว่าโอเคอยู่ ออกดีอยู่ อันนี้ฮากแก้วเนาะ นี่ฮากแก้ว ใหญ่ดีฮากแก้วเพิ่น ฮากแก้วฮากแหนงเต็มเลย เวลาเอาไปลงถุงดำแล้วแม่นร้อย โอกาสรอดสูงเนาะ จะต่างจากแบบอื่นหลาย หลังจากเราเลี้ยงเม็ดแล้วเอาแกบปกแล้วเราก็จะหาผ้ามาปกเนาะ นี่ เอาถุงยางมาปกแบบนี้ แล้วก็ผ้าปุ๋ยมา ผ้าปุ๋ยมาปก อ่า เอาผ้ากันแสงเนาะ มาปกอีกเทื่อนึง เพื่อบ่ให้แสงถึก แบบนี้ถือว่าออกไวหลายเนาะ เจ็ดห้าสิบวันจะออกเพียบเลย ถ้าเม็ดพันธุ์เรามีคุณภาพสูงเนาะ หรือว่าเอาคักๆก็สามมื้อก็ออกคือกันเลยเนาะท่านผู้ชม แต่สำหรับข้าพเจ้าแม่น ข้าพเจ้าจะแช่น้ำก่อนเนาะ แช่น้ำก่อนสามคืน เวลาเราแช่เราก็เอาลงแล้วเราก็เต็ง เอาแนวเต็งไว้บ่ให้มันฟู แช่ไว้สามวัน หลังจากนั้นเราจึงเอามาลงเนาะ จะเพิ่มอัตราการงอกไวขึ้นกว่าเก่าอีก ถือว่าถ้าผู้ใดอยากเอาไปแบบนี้ก็ได้เนาะ อันนี้คือว่าตีนกับแก้นี้เนาะ ออกมาเป็นตีนกับแก้จะมีฮากแก้วอยู่ทางกลางนี้ แล้วก็มีฮากแหนงอยู่ทางข้างนี้ เราจะไปเอาลงถุงดำก็ได้เนาะ แต่ว่าต้องให้อยู่ในร่มซะก่อน บ่ทันได้ให้ออกแดดเนาะ ถ้าเอาออกแดดเลยนี่ ก็อัตราการรอดจะน้อยเนาะ สำหรับถ้ายังเป็นแบบนี้ สำหรับประสบการณ์ของข้าพเจ้าตัวจริง แต่ท่านอื่นก็ข้าพเจ้าก็เคยเห็นอยู่เนาะ เพิ่นเอาลงแบบนี้เลยแล้วก็รอด เอ่อ ก็วิธีแนวใดก็บ่ฮู้นำเนาะ สำหรับข้าพเจ้าเองแม่น อาจจะเป็นนำช่วงยังบ่ทันวิดฝนแน่เนาะ ข้าพเจ้าเฮ็ดเดี๋ยวนี้แม่นยังมีฝนอยู่ เวลาเราเอาส่ำนี้ไปแล้วเฮ็ดให้ฮากนี่เน่า เพราะว่าฝนจะตกเกือบทุกมื้อเลยอยู่นี่เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าทางภาคอื่นหรือว่าบ่อนอื่นนี่เป็นน้ำดินแน่บ่หรือว่าแนวใด อย่าลืมมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นำกันเด้อท่านผู้ชม แลกเปลี่ยนบทเรียนนำกัน ผู้ใดมีความรู้หรือว่าอันนี้บ่คักบ่แน่ก็สามารถแลกเปลี่ยนนำกันได้เนาะ สำหรับข้าพเจ้าแม่นประสบการณ์ตัวจริงเลย เห็น แล้วคิดว่าเอาตีนกับแกนี่ไปใส่มันจะเกิดดีเนาะ แต่ต้นที่มันรอดก็หางมันแข็งแรงเลยเนาะ หางมันใหญ่ หางมันใหญ่ดี แต่ว่าส่วนหลายแม่นมันจะเน่า เพราะว่าเป็นน้ำอาจจะเป็นน้ำฤดูฝนแน่บ่ เพราะฝนตกหลาย หรือว่าเป็นน้ำดินแน่เนาะ แต่ข้าพเจ้าเลือกใช้ตัวที่มันยาวแบบนี้ สำหรับอยู่สวนข้าพเจ้าเนาะ อยู่ที่SoulyFarm นี้ เราจะใช้ตัวที่มีหักแก้วออกมาเอาเลิกแน่แล้วก็ยอดบ่ทันมีใบเนาะ จะเอาไปเลี้ยงไว้ประมาณหนึ่งคืนเพิ่นก็จะออกใบแล้ว หนึ่งหรือสองคืนเนาะเพิ่นก็จะชัดขึ้นไปอีกอย่างไวว่าเลย หลังจากเราได้เม็ดพันธุ์ที่งอกแล้วเนาะเราก็จะเอามาลงทางถุงดำแบบนี้ ผ่านไป หนึ่งวัน เพิ่นก็จะแตกออกมาเลยเนาะความไวความเก่งของเพิ่น ตามที่ข้าพเจ้าปลูกพืชมานี่ ถือว่ายางพารานี่ค่อนข้างปลูกง่ายกว่าหมู่เนาะ ถ้าเทียบกับกบมะฮุ่งฮอลแลนด์ที่เคยปลูกคนละเรื่องเลยเนาะ ก็จะยากปานใด เจ้าหลังจากที่เราเอาลงถุงดำแล้ว เราจะพักไว้ในห่มก่อนเนาะ พักไว้อยู่ในห่มประมาณหนึ่งคืนหรือสองคืน เพื่อให้ ระบบราก ได้เข้าสู่ดินแล้วก็ ลำตัวเขาจะปรับตัวได้เนาะ หลังจากนั้นเราก็จะออกมาขุด ขุดร่องแบบนี้เนาะ ขุดร่องเพื่อเอาถุงดำลง อันนี้อยู่กลางแดดเลยนะครับเจ้าบ่ได้มุงบ่ได้หยังเลย เบื้องนี้ถือว่ายังขุดต่ำโพดเนาะ อ่าขุดขุดตื้น เอาขุดตื้นเนาะมันก็ จะมีผลดีก็คือหญ้าเวลาตัดหญ้ามันจะ บ่สูนต้นยางเฮาเนาะแต่ว่าจุดเสียก็คือมันจะความชุ่มจะบ่หลาย มันจะต่างจากเฮาขุดเลิกแนวนี้เนาะ ขุดเลิกเกือบเพียงถุงดำเลยแหละแม่น มันจะเก็บความชุ่มได้ดีนะเพราะว่าเฮา เวลาเรารดน้ำน้ำมันอยู่ตามร่องนี้ และ เบ้ายางของเราจะบ่แห้งเนาะ เราจะบ่ได้หดดุปานใด อันนี้ถือว่า เริ่มงามแล้วเนาะเริ่มติดแล้ว ก็รอเลี้ยงจนเพิ่นใหญ่อีกจักหน่อย เราจึงซอกอันตาพันธุ์ที่เราต้องการมาติดใส่เนาะก่อนเอานำไปปลูก จุดดีของบัดดิ้งก็คือ อัตราการรอดจะสูงเวลาเอาไปปลูกเนาะเพราะว่าเราบ่ได้กระทบรากมัน ระบบรากแก้วหรือว่าระบบรากแหนงนี่เราจะบ่ได้ ตัดมันจะต่างจากอัน ต่อยางเขียวหั่นเนาะ ต่อยางเขียวเราจะได้ตัดออกหมดอย่างอัน เราจะได้ตัดออกหมดรากแหนงหรือว่า รากแก้วเนาะ ເຮົາຕັດແລ້ວເຮົາຈຶ່ງຊຳໃໝ່ ບັดนี้อัตราการรอดตอนຊຳมันถ้าผู้บ่มีประสบการณ์หรือว่าดินเฮาบ่ดีแน่ก็จะเฮ็ดให้เฮาเสียหายได้เนาะ แต่บัดดิ้งนี่แม่น หลังจากต้นกล้าเฮาพร้อมแล้วเฮาก็จะมาติดตาใส่เลย เอาตาพันธุ์ที่เราต้องการบ่เนาะมาบ่ว่าจะเป็นสองห้าหนึ่งบ่หกร้อยหรือว่าสามเก้าศูนย์สี่ ที่ลูกค้าต้องการนั้นเนาะหรือว่าที่เราอยากปลูกนั้น เราก็ไปซอกสายพันธุ์ที่เราต้องการมาติดใส่ได้ แล้วจึงตัดเนาะหลังจากติดแล้วเราจะตัดแล้วก็เคลื่อนย้ายได้แบบบ่ต้องได้ ทะนุถนอมบันไดเนาะ เพราะว่า หากมันจะแน่นหากมันจะหลาย เจ้าก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใดมีประสบการณ์ ที่ดีกว่านี้หรือว่ามีคำแนะนำดีๆอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อเจ้า เอาถือว่าคลิปนี้ เป็นวิธีการกา เม็ดพันธุ์ยางพาราเพื่อ เกี่ยมเฮ็ดบัดดิ้ง จะได้จบเพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะขอขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สบายดี